สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งตัวโปรแกรม Webex กันนะครับ โปรแกรม Webex เนี่ยเป็นโปรแกรมที่เป็น Conference นะครับ Video Conference ที่รองรับการทำงานเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือทั้งฝั่งของ Android หรือว่า iOS นะครับ ทีนี้ในการทำงานบนเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยโดยปกติแล้ว ถ้าเราไม่ติดตั้งตัวโปรแกรมเนี่ยก็ได้นะครับ เราจะทำการใช้โปรแกรม Webex ผ่านเบราว์เซอร์เลยก็ได้ แต่ในที่นี้ผมขอแนะนำวิธีการติดตั้งเพื่อให้ใช้งานผ่านแอปพลิเคชันของ Webex กันแล้วกันนะครับ ขั้นแรกนะครับสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ให้ไปที่ webex dot com นะครับ ไปที่ webex dot com หรือไปที่เว็บโรงเรียน slash webex ก็ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส จี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช slash webex นะครับ ก็จะมาที่หน้านี้นะครับ วิธีการติดตั้งให้เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ เลื่อนลงไปด้านล่างจนสุดด้านล่างเลยนะครับ จากนั้นจะมีหัวข้อที่ชื่อว่าดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้ ให้กดปุ่มดาวน์โหลดหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมาปรากฏหน้าจอนี้นะครับ ให้เราติดตั้งโปรแกรมที่ชื่อว่า Webex Meeting นะครับ Webex Meeting ตัวนี้ อ่ะ ผมกด Download for Windows นะครับ เพราะเครื่องผมเป็น Windows จากนั้นให้เซฟลงไปในเครื่องนะครับ รอจนโปรแกรมเซฟลงเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการคลิกเพื่อรันตัวติดตั้งขึ้นมา อ่ะ ผมกด Open File นะครับ จากนั้นให้ทำการติดตั้งนะครับ ผมกด next กดยอมรับ กด next กด install นะครับ กด yes นะครับ รอจนโปรแกรมติดตั้งเสร็จครับ กด finish นะครับ โอเค พอขึ้นหน้าจอหน้าจอหน้าจอแบบนี้แล้วนะครับ แสดงว่าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทีนี้ต่อไปเราไปดูการติดตั้งบน iPad กันดูนะครับ เผื่อบางท่านจะต้องการใช้บน iPad โอเคครับสำหรับบน iPad นะครับ ก็ให้ไปที่ App Store นะครับ จากนั้นในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะครับ ในส่วนของด้านล่างให้กด Search นะครับ จากนั้นพิมพ์ข้อความลงไปในช่องตรงนี้ว่า Webex นะครับ W E B แล้วก็ E X ครับ จากนั้นให้กดค้นหา พอค้นหาแล้วนะครับ เราจะเจอตัวนี้ครับที่ชื่อว่า Cisco Webex Meeting นะครับ ให้ทำการติดตั้งตัวโปรแกรม รอจนโปรแกรมโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค โปรแกรมโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่ม Open ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ปึ๊บ กดยอมรับนะครับ โอเค เพียงเท่านี้เราก็ติดตั้งโปรแกรม Webex บน iPad เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะไปดูในฝั่งของ Android กันบ้างนะครับ บนมือถือว่าติดตั้งยังไงนะครับ โอเคครับ ทีนี้มาดูในฝั่งของ Android กันบ้างนะครับ ใน Android นะครับ ให้ไปที่ Play Store ตัวนี้นะครับ จากนั้นพอเข้าไปแล้วให้ทำการค้นหาโปรแกรมที่ชื่อว่า Webex นะครับ กดค้นหาครับ จากนั้นกดปุ่ม Install ครับ รอจนโปรแกรมติดตั้งเสร็จ โอเค โปรแกรมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ปุ่มตัวนี้ขึ้นมานะครับ เป็นปุ่ม Open ให้เรากด Open ขึ้นมา ครับ กดยอมรับครับ กดโอเค กดยอมรับสิทธิ์นะครับ ที่จะให้ Webex เข้าถึงตัวเครื่องของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นไมโครโฟนต่างๆ โอเค แค่นี้เราก็จะได้โปรแกรม Webex มาใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้สำหรับผู้ที่เข้าร่วมประชุมเฉยๆนะครับ ที่ไม่ใช่ผู้สร้างห้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เข้าร่วม หรือว่าเป็นนักเรียนนะครับ ให้ทำขั้นตอนเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะสามารถเข้าเรียนหรือว่าเข้าร่วมประชุมได้แล้ว โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปลงทะเบียนใน Webex เพื่อให้ได้ Account ของ Webex มานะครับสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะสร้างห้องนะครับ อย่างเช่นคุณครูประจำชั้นที่ต้องการสร้างห้องประชุมขึ้นมา อันนี้จำเป็นที่จะต้องสร้างอีเมลใน Webex เอาไว้ล็อกอินนะครับ เพื่อที่เรามีสิทธิ์ในการสร้างห้องได้ โอเคครับ ในคลิปถัดไปนะครับ จะแนะนำวิธีการสมัครสมาชิกกับ Webex นะครับ เพื่อให้เรามีสิทธิ์ในการสร้างห้องขึ้นมาได้ครับ